การวิเคราะห์อัตรากำลังของหน่วยงานราชการ
การวิเคราะห์อัตรากำลังของหน่วยงานราชการ
การวิเคราะห์อุปสงค์กำลังคน
ความหมายของการวิเคราะห์อัตรากำลัง
เป็นการวิเคราะห์และพยากรณ์เพื่อกำหนดความต้องการกำลังคนในอนาคต
คือการดำเนินการอย่างเป็นระบบ
ทั้งในด้านจำนวนและสมรรถนะที่เหมาะสมเพื่อมาปฏิบัติ
ในการวิเคราะห์และพยากรณ์เกี่ยวกับอุปสงค์และอุปทานด้านกำลังคน
งานในช่วงระยะเวลาใดเวลาหนึ่ง
เพื่อนำไปสู่การกำหนดกลวิธีที่จะให้ได้กำลังคนในจำนวนและสมรรถนะที่เหมาะสม
การวิเคราะห์ความต้องการกำลังคนในอนาคต จะต้องพิจารณาจากแผนยุทธศาสตร์ขององค์กร
มาปฏิบัติงานในเวลาที่ต้องการ
ทั้งนี้เพื่อให้ได้กำลังคนที่
โดยมีแผนการใช้และ
สอดคล้องตามบทบาทภารกิจเป้าหมายและวัตถุประสงค์ขององค์กร
พัฒนากำลังคนเหล่านั้นอย่างมีประสิทธิภาพและต่อเนื่อง ทั้งนี้เพื่อธำรงรักษากำลังคนที่เหมาะสมไว้กับองค์กรอย่างต่อเนื่อง การวิเคราะห์อุปทานกำลังคน การวิเคราะห์และพยากรณ์สภาพการณ์และปัญหาเกี่ยวกับกำลังคนที่องค์กรมีอยู่ในปัจจุบัน ตลอดจนปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อจำนวนและสมรรถนะของกำลังคนในองค์กร พยากรณ์กำลังคนที่มีอยู่ในระบบ โครงสร้างกำลังคน สายงาน จำนวน ตำแหน่ง อายุ อายุราชการ เพศ ความเคลื่อนไหว เลื่อนตำแหน่ง สูญเสีย ตาย ลาออก โอน เกษียณอายุ การใช้ประโยชน์ การสับเปลี่ยนหมุนเวียน พยากรณ์กำลังคนที่มีอยู่ในตลาดแรงงาน กำลังคนในหน่วยงานอื่น กำลังคนที่ว่างงาน กำลังคนที่คาดว่าจะจบใหม่ตามสาขา ระดับ ประเภท
สิ่งที่ต้องพิจารณาเกี่ยวกับการวางแผนกำลังคน
วัตถุประสงค์การวางแผนกำลังคน 1. เพื่อให้ได้มาและธำรงรักษากำลังคนไว้
1. กำลังคนที่มีอยู่ได้ใช้ประโยชน์เต็มที่หรือไม่
ในจำนวน และคุณภาพที่ต้องการ
คุ้มค่ากับค่าตอบแทนและค่าใช้จ่ายที่ต้องสูญไปหรือไม่
2. ใช้กำลังคนที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
2. มีแผนการพัฒนากำลังคนอย่างไร
3. พยากรณ์ปัญหาเกี่ยวกับกำลังคน
เพื่อเพิ่มพูนประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน
4. เตรียมมาตรการที่เหมาะสมเพื่อป้องกัน
3. อัตราการสูญเสียกำลังคนประเภท
และแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับกำลังคน
ระดับสายงานใด
5.
ก่อให้เกิดปัญหาหรือไม่เพราะเหตุใด
เป็นจุดเริ่มต้นในการทำความเข้าใจร่วมกันเกี่ยวกับสภาพกำลังคน
4. จะต้องใช้เทคนิคและวิธีการใดในการพยากรณ์กำลังคนจึงจะเหมาะสม
จะเชื่อมโยงไปสู่การเกลี่ยกำลังคน
และคาดว่าจะได้ผลใกล้เคียงกับความจริงมากที่สุด 5. ควรจะวางแผนระยะเวลาเท่าใด 3 ปี 5 ปี หรือวางแผนทุกปี 6. การสรรหาจะกระทำโดยวิธีใดจึงจะเหมาะสม และสอดคล้องกับสภาพปัญหาการขาดแคลนกำลังคนได้อย่างดีที่สุด ตัวอย่างแนวทางการวิเคราะห์อัตรากำลัง ประกอบการข้อกำหนดตำแหน่งเพิ่มใหม่ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2552 ถึง 2555 มหาวิทยาลัยสงขลา
ชื่อตำแหน่งพนักงานมหาวิทยาลัย 1. ตำแหน่งวิชาการ ประกอบด้วย ตำแหน่งอาจารย์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ รองศาสตราจารย์ ศาสตราจารย์ 2. ตำแหน่งปฏิบัติการวิชาชีพ แบ่งออกเป็น 4 กลุ่มคือ 1. กลุ่มวิชาชีพทั่วไป ประกอบด้วย ตำแหน่งนักวิชาการอุดมศึกษา ตำแหน่งนักวิชาการเงินและบัญชี ตำแหน่งบรรณารักษ์ ตำแหน่งนิติกร 2. กลุ่มวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพ ประกอบด้วย ตำแหน่งทันตแพทย์ ตำแหน่งแพทย์ ตำแหน่งพยาบาล ตำแหน่งเภสัช ตำแหน่งนักวิทยาศาสตร์สุขภาพ 3. กลุ่มนักวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีประกอบด้วย ตำแหน่งวิศวกร ตำแหน่งสถาปนิก ตำแหน่งนักวิทยาศาสตร์ 4. กลุ่มผู้ช่วยปฏิบัติการทางวิชาชีพ ประกอบด้วย ตำแหน่งพนักงานปฏิบัติการ ตำแหน่งพนักงานทางการแพทย์ ตำแหน่งช่างเทคนิค ตำแหน่งพนักงานฝีมือและแรงงาน
การทำอาจารย์สอน
เกณฑ์แนวทางการวิเคราะห์อัตรากำลัง
ในการวิเคราะห์อัตรากำลัง
เกณฑ์อัตราส่วน
อาจารย์ต่อ
การวิเคราะห์ตำแหน่งสายวิชาการ
โดยพิจารณาที่ลงทะเบียนต่อ
ให้กับคณะ
การจะต้องคำนึงถึงเวลาการหรือ 30 ชั่วโมงอาจารย์เป็นสำคัญ
หน่วยงานที่ผลิต บัณฑิตในสาขาวิชาต่างๆ ทั้งระดับปริญญาตรี
ซึ่งเวลาการทำงานมาตรฐานของข้าราชการแต่ละ
โทและเอก ของมหาวิทยาลัย
ได้กำหนดไว้ว่าจะต้องทำงานวันละกี่ชั่วโมง
จะวิเคราะห์ตามลักษณะสาขาวิชาเดิม และสาขาวิชาใหม่
คือตั้งแต่เวลา
ภาคบรรยาย 1 ชั่วโมงสอนบรรยายเท่ากับ 1 ชั่วโมงเท่ากับ
8.30 ถึง 12.00 น. และตั้งแต่เวลา 13.00 ถึง 16.30 น.
3 ชั่วโมงทำการ 2 การสอนภาคปฏิบัติการ
แต่การจัดการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัย
2 ชั่วโมงสอนปฏิบัติการเท่ากับ 1 ชั่วโมง
โดยปกติจะจัดไว้ในช่วงเวลา 8.00 ถึง 12.00 น. และ 13.00 ถึง 16.00 น. รวมวันละ 7 ชั่วโมง หรือสัปดาห์ละ 35 ชั่วโมง
แนวทางการวิเคราะห์อัตรากำลังสายสนับสนุน
1 คณะ หน่วยงานเดิม การวิเคราะห์ตำแหน่งสาย
แนวทางการวิเคราะห์ตำแหน่ง
คณะ
สนับสนุน
สาย
หรือหน่วย
ให้กับ
สนับสนุน
งานที่จัด
คณะ
ให้
ตั้ง
หน่วย
กับ
ใหม่
งานเดิมที่มี
คณะและหน่วยงาน
หน่วยงานต่างๆ
ภารกิจหลัก
ต่างๆ
ด้านการผลิต
ที่มี
ในการผลิต
บัณฑิตส่วน
ภารกิจหลัก
บัณฑิต
ใหญ่ จะ
ในการผลิต
ยังกำหนด
ขาดแคลน
บัณฑิต
ตำแหน่ง
อัตรา
นั้นจะ
สาย
กำลังที่จะ
จำแนกลักษณะ
สนับสนุน
ปฏิบัติงาน
ที่มี
ของหน่วย
ช่วย
วุฒิการ
งาน
อำนวยการ
ศึกษาตั้งแต่
ต่างๆ
ใน
ระดับ
ใน
สำนักงานของคณะ
ปริญญาตรีขึ้นไป
หรือปฏิบัติงานสนับสนุนการเรียนการสอนในห้องปฏิบัติการ
สำหรับตำแหน่งที่มีวุฒิการศึกษาต่ำกว่าระดับปริญญาตรี
ซึ่งหากมหาวิทยาลัยไม่สนับสนุน
ซึ่งเป็นตำแหน่งที่รับผิดชอบงาน ในฐานะผู้ช่วยปฏิบัติการทางวิชาชีพ
อัตรากำลังเพิ่ม ก็จะส่งผลกระทบต่อการจัดการเรียนการสอน
ถ้ามีความจำเป็นให้คณะ
และคุณภาพของบัณฑิต
หน่วยงานจ้างด้วยเงินรายได้ หรือจ้างเหมาแล้วแต่ลักษณะงาน ซึ่งการวิเคราะห์จะพิจารณาตามลักษณะงานที่มอบหมายให้ปฏิบัติ